ตอนนี้มีการหางานในแบบแพลตฟอร์มทางออนไลน์แล้วนะคะ โดยที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ คนพิการร้อยเอ็ดนะคะ มีงานทำง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่ากรมการจัดหางานเพิ่นมีการจัดอบรมแพลตฟอร์มหางานแบบออนไลน์แล้วค่ะ โดยที่ห้องประชุมประดับดาวโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นสำนักงานจัดหางานจังหวัดร้อยเอ็ด มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการการใส่งานแพลตฟอร์มส่งเสริมการมีงานทำของคนพิการ และก็ผู้ดูแลคนพิการ มุ่งที่จะส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำตามมาตรา สามสิบสาม และก็มาตรา สามสิบห้า ของพระราชบัญญัติส่งเสริมและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และก็ได้รับ สิทธิสวัสดิการตามกฎหมาย ซึ่งก็มีนายนพดลจอมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีเปิด และก็มีหัวหน้าส่วนราชการร่วมในพิธีเปิด มีผู้ประกอบการเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการคนพิการ สมาคมชมรมแกนนำคนพิการ และก็คนพิการร่วมทั้งผู้ดูแลคนพิการเข้าร่วมอบรมในเทื่อนี้ โดยนายณัฐวุฒิภัทรประยูรจัดหางานจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นบอกว่าการอบรมเชิงปฏิบัติการในเทื่อนี้จัดขึ้นก็เพื่อให้นายจ้าง สถานประกอบการ เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการคนพิการ คนพิการทุกประเภท และก็ผู้ดูแลคนพิการ สามารถเข้าใช้งานแพลตฟอร์มส่งเสริมการมีงานทำของกรมการจัดหางานได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ลดค่าใช้จ่าย ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเท่าเทียม สร้างภาคีเครือข่ายสนับสนุนและก็ซอยเหลือคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการในจังหวัดร้อยเอ็ดให้ได้รับสิทธิการจ้างงานคนพิการตามมาตรา สามสิบสาม และก็มาตรา สามสิบห้า เพิ่มมากขึ้น โดยให้นายจ้างสถานประกอบการสามารถใส่สิทธิ์หรือว่าเปลี่ยนสิทธิ์ได้อย่างสะดวกผ่านระบบไอที โดยมีกลุ่มเป้าหมายก็คือเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการคนพิการทั่วไปจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน สมาคม ชมรม แกนนำคนพิการ คนพิการ และก็คนดูแลคนพิการจำนวน ยี่สิบสี่ คน นายจ้างสถานประกอบการจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน ร่วม สามร้อยยี่สิบหก คนก็แบ่งเป็น สอง รุ่น รุ่นละ หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน รุ่นที่สองก็จะจัดอบรมในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม โดยวิทยากรนะคะจากกรมการจัดหางาน ที่มีความเชี่ยวชาญในการอบรมก็คาดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการนายจ้างสถานประกอบการก็จะซอยให้คนพิการมีงานทำหลายขึ้น ลดปัญหาการว่างงาน และก็ส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจของจังหวัดร้อยเอ็ดสำหรับผู้ที่สนใจสามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดร้อยเอ็ด หรือว่าจะโทรไปสอบถามที่หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม หก สอง สี่ หนึ่ง หก หก นั่นเองค่ะก็เป็นเรื่องของการหางานนะคะของคนพิการร่วมทั้งผู้ดูแลคนพิการนำค่ะ
แม่นค่ะ